สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้ พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือน คลิปนี้เป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้วันที่ 29 กรกฎานะคะ 64 แนวทางฮานอยสายวิ่งสายรูดคือ 7 นะคะ เราไม่มี 47 เนาะ มีแต่ 48 ออก 47 นะคะ แล้วตัวเน้นเป้ให้ 7117 เนาะ มันออก 16 กับ 15 ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เนาะ แต่ว่า เนาะ อ่ะ มาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกันวันนี้เนาะ มาลุ้นกันวันนี้ วันนี้วันที่ 30 กรกฎานะคะ แนวทางฮานอย 64 นะคะ สายวิ่งสายรูดคือ 1 นะคะเนาะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอประมาณตนพอหอมปากหอมคอนะคะ เป้ว่าเนี่ยน่าเล่น พิเศษ เอ้ยไม่ใช่ VIP เพราะว่าส่วนมากเขาจะออกแบบ 8 8 0 1 8 อะไรแบบอย่างเงี้ยค่ะ คือมีติดศูนย์นะคะเนาะพิเศษ ถ้าใครจะเล่นก็ติดตัวนี้แค่ VIP ก็พอนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอประมาณตนเนาะ พอหอมปากหอมคออย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เป้ด้วยนะคะเนาะ ก็วันนี้ขอให้ทุกคนปังๆรับกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ